เห็นแล้วเป็นภาพที่มันสบายตามากพี่ๆคะ คนจะเยอะมากแค่ไหนเนาะ เก๋มองไปก็ไม่เห็นขยะแม้แต่ชิ้นเดียวเลยพี่ๆ อันนี้คือเก๋แบบชื่นชมแล้วก็ชื่น เก๋พูดชอช้างไม่ค่อยชัดเนาะ เก๋ชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบมากค่ะ ประเทศไทย สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเก๋สาวภูไท channel ตอนนี้ก็ยังเป็นสาวกรุงเทพอยู่นะคะทุกคน เก๋เป็นสาวผู้ไทยค่ะชนเผ่าผู้ไทยนะคะ อยู่แขวงสะหวันนะเขตติดกับจังหวัดมุกดาหาร แต่คือตอนนี้ก็คือมาเที่ยวไทยนะคะ มาเที่ยวประเทศไทยอยู่ประมาณ 1 เดือนนี่แหละค่ะ ประมาณเดือนกว่าๆเนาะ แต่คือตอนนี้เก๋ได้มีโอกาสมาเดินเล่นอยู่ที่ แป๊บนึงนะคะ เก๋จำไม่ได้ <laughs> ต้องดูก่อน อยู่ที่อุทยาน100 ปี จุฬาลงกรณ์มหาลัยนะคะ คือเก๋แปลกใจมากมากพี่ๆ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะว่าคนจะเยอะขนาดนี้ แต่เก๋จะแพนกล้องให้ดูนะคะ คืออันนี้น่าจะเป็นแบบสวนที่ให้ทุกคนมาเดินเล่นมาพักกายพักใจมาฮีลใจกันได้ใช่ไหมคะพี่ๆ นี่คือแปลกมาก พี่ๆดูกับเก๋นะ เก๋ไม่เคยเห็นเลย นี่ด้านหลังเก๋ มีแต่คนมานั่งเล่น แล้วก็แบบไม่รู้ว่าเขามานั่งทำอะไรกันเนาะ น่าจะมานั่งเล่นแบบทำงานมาเหนื่อยๆ เป็นวันพักผ่อนก็ นี่พี่ๆคะ เห็นไหม ว้าวมากเลย คือไม่รู้ว่าคนอะไรจะเยอะขนาดนี้เนาะ นี่อยู่ด้านล่างก็มีแต่คนมานั่งเล่นกันเนาะ นอนด้วยก็มีพี่ๆคะ อันนี้คือ แต่แปลกว่าไม่มีนกเนาะ ไม่มีนกเยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามีนกน้อยๆ นกน้อย แต่แปลกมากคือคนเขามานั่งทำอะไรกันเยอะกันแยะอยู่ที่สวนวันนี้ค่ะ เห็นแล้วเป็นภาพที่มันสบายตามากพี่ๆคะ คนจะเยอะมากแค่ไหนเนาะ เก๋มองไปก็ไม่เห็นขยะแม้แต่ชิ้นเดียวเลยพี่ๆ อันนี้คือเก๋แบบชื่นชมแล้วก็ชื่น เก๋พูดชอช้างไม่ค่อยชัดเนาะ เก๋ชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบมากค่ะ ประเทศไทย ก็เก๋ก็มาได้ไม่นานนะคะ แต่ว่าก็มาเดินเที่ยว เดินอะไรในแถวกรุงเทพเก๋ก็เห็นแบบเป็นสวนสาธารณะเนาะ แล้วก็เป็นสวน อันนี้ก็สวนอะไรแหละ สวน100 ปีนี่แหละค่ะ เห็นแล้วแบบประทับใจมากเลย เห็นแล้วแบบมาแล้วอยากมาอีกนะคะพี่ๆคะ มันสงบนะ คนเยอะแต่ก็ไม่มีเสียงแบบว่าไม่ได้รบกวนใครเลยเนาะพี่ๆ จะอยู่แบบว่าเป็นกลุ่มใครกลุ่มมัน นั่งคุยกันแบบคุยกันเล่น ผ่อนคลายกันไปนะคะพี่ๆ ใช่ไหมคะ นี่ อุ๊ย สุดยอดมากอะ เห็นแล้วสวยงามมากเลยพี่ๆคะ เข้ากับสถานที่มาก ไม่ใช่ว่าจะแบบเสียงดังโวยวายกันเนาะพี่น้ำเนาะ เอ้า เห็นอยู่ไหมอ่ะ นี่ไง นี่ไง คนเล็กๆ อ่ะ มีแต่คน
ซูมมาแล้ว
ซูมก็ต้องกดตรงนี้แล้วก็ซูมเข้าไปค่ะ นี่ <laughs> เหมือนอะไร เหมือนมดเลยจิ๋วๆ แต่ว่าคนเยอะ มานั่งเล่นมาผ่อนคลายกันเนาะ ดีจังเลย ประเทศไทยมีที่แบบนี้ให้แบบพักผ่อนด้วยค่ะพี่ๆ นี่ อันนี้คือเก๋อยู่ข้างบนนะคะ มันจะมีแบบบันไดขึ้นมาเนาะ เก๋มายืนอยู่ข้างบน และเก๋อยากถามเนาะ แต่ว่ายังไม่ได้อ่านนะคะว่ารูปปั้นเนี้ยมันเป็นรูปปั้นแบบโชว์ ตั้งโชว์หรือว่ายังไง เดี๋ยวเก๋จะพาพี่ๆ มาดู เก๋จะพามาเบิ่งเด้อ โบยบิน อันนี้มีแต่ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนเนาะ อ๋อ ภาษาไทยอยู่ด้านล่าง ความหมายยังไงคะ แต่เป็นตัวเล็กๆ มากเลยอะพี่ๆ ค่ะ การเดินทางในโลกจิตวิญญาณหรือความคิดอันล้ำลึก อันนี้ <laughs> ยาวเกินไป แล้วก็จะมีรูปปั้นน่ะ สามรูปเนาะพี่ๆ คะ ไม่รู้ว่าความหมายยังไง หรือว่าปั้นโชว์เฉยๆ พี่ๆ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ว่าเก๋เห็นเป็นแบบผักเลยอะ อันนี้คือปลูกเฉยๆ เหรอ เหมือนผักที่บ้านเลยเนาะ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าคะ นี่ ไม่รู้ว่าจับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> คล้ายๆ เนาะ คล้ายๆ ผักเสริมบ้านเก๋นะ มาพี่ๆ เดี๋ยวเก๋จะพามาดูอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพมหานคร มุมนี้สวยมาก มา มา งามแฮงทุกคนเอ้ย ตาสะออนเด้เนาะ บ้านเมืองเพิ่นน่ะสะอาดตาแฮง เจริญพร้อม นี่ เก๋กะสิไปตลาดได้นี่นะ แต่ว่ามาแวะຫຼິ້นอยู่สวนก่อน นี่ทุกคน ป๊าด อันนี้บ่เพิ่นเอิ้นว่ากรุงเทพมหานครเนาะ พี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันเด้อนี่ ข้างหลังมีตึกเรียงรายเต็มเลย บ่ฮู้ว่าเพิ่นสร้างได้แนวใดเนาะ เป็น 10 ชั้น 100 ชั้น 1000 ชั้น ป๊าด งามแฮงอีหลี ขนาดว่าตึกหลายปานนี้นะ การไปมาก็ว่ายังมีแบบ มีระบบระเบียบ มีจุดหั้นจุดนี้หั้นนะ แต่เก๋ก็ยังเดินทางบ่เก่งเด้ทุกคน แต่กะไปกะสบายเนาะ เพราะเฮามีแอปในการเดินทาง บ่ว่าสิเป็นเรียกรถ มอเตอร์ไซค์ รถแท็กซี่ ສະບາຍ ມີ Google Map ເບິ່ງໃນການເດີນທາງ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານຫຼົງເລີຍທຸກຄົນ. ຖ້າແມ່ນວ່າຄົນຢູ່ບ້ານເກເນາະ ຄົນ ສປປ ລາວ ບໍ່ໄດ້ມາ ບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ ກະຢ້ານວ່າຢ້ານຫຼົງບໍ່ ກະບໍ່ຕ້ອງຢ້ານເນາະ. ເຮົາກະຝຶກວິທີໃຊ້ແບບ ໃຊ້ Google ຄັນເຮົາຢາກໄປໃສ ເຮົາກໍມີແຕ່ພິມຊື່ ແລ້ວກະ Google ກະຊິປັກໄປເຮີ ແລ້ວກະເຮົາກະຮຽກລົດເນາະ ແລ້ວກະລົດກະຊິພາໄປທຸກຄົນເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ເປັນຕາຢ້ານຢ່າງທີ່ຄິດເດີ ຄັນຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍມາແລ້ວ ຢ້ານຊີ້ນະ ຢ້ານຫຼົງ ຢ້ານແບບເດີນທາງຍາກ ຢ້ານບໍ່ຮູ້ນີ້ນະທຸກຄົນ. ກໍບອກວ່າເດີນທາງສະດວກສະບາຍ ແຕ່ເຮົາກໍຕ້ອງສຶກສາຮຽນຮູ້ວິທີເດີນທາງນຳເນາະ. ນີ້ພີ່ໆທຸກຄົນ ນອກເສຍຈາກວ່າຕຶກເນາະ ຊິເລັ່ງຫຼາຍຕາມກຸງເທບມະຫານະຄອນ ຕາມສະຖານທີ່ຕ່າງໆ ແລ້ວກະເກຍັງເຫັນອີກແລ້ວນີ້ ທາງຫຼັງເກນີ້ກໍເປັນກ້ອງວົງຈອນປິດຄືກັນ. ປາດ ສະແດງວ່າມີທຸກບ່ອນ ມີທຸກບ່ອນ ມີທຸກໂຊນເລີຍ ບໍ່ວ່າຊິເປັນໂຊນສາທາລະນະ ໂຊນ 100 ປີນີ້ກໍມີ ມີເປັນຈຸດເປັນຈຸດເລີຍໄດ໋ທຸກຄົນ. ນີ້ມຸມນີ້ເພິ່ນກໍຊິບໍ່ໄດ້ຫ່າງກັນຫຼາຍເນາະ ກ້ອງວົງຈອນປິດນະ ຫ່າງກັນໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ແລ້ວກໍມີເປັນຈຸດເປັນຈຸດນະ. ດຽວເກຊິຍິງໃຫ້ເບິ່ງ ນີ້ ອັນນີ້ກໍກ້ອງວົງຈອນປິດອີກແລ້ວ ມີແຕ່ກ້ອງວົງຈອນປິດ ຄວາມປອດໄພນີ້ໄວ້ໃຈເລີຍ ມີແຕ່ແບບຄົນສອດແນມຊອຍຫັ້ນນະທຸກຄົນ ຄັນໄລເຊີກັນເນາະ. ໄຟກໍສະຫວ່າງ ຢ້ຽມໄດ້ບໍ່ນີ້ ຢ້ຽມໄດ້ບໍ່? ນີ້ ທາງນີ້ເສົານີ້ກໍມີອີກແຫຼະ ມີທັງໄຟເນາະ ກາງຄືນ ກາງຄືນມາກໍບໍ່ຕ້ອງຢ້ານ <laughs> ຢຽບນີ້ໄດ້ບໍ່? ກາງຄືນມາກໍບໍ່ຕ້ອງຢ້ານແບບ ຢ້ານບໍ່ເຫັນຮຸ່ງນະເດ້ ໄຟເພິ່ນຕິດແຫຼະ. ຕອນນີ້ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຄ່ຳຊ້ຳ ເສົາໄຟມັນກໍຕິດແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ວ້າວ ນະ ອັນນີ້ມຸມດ້ານລ່າງ ມຸມດ້ານລ່າງເນາະ ເຈີຊິມີຄົນມາອອກກຳລັງກາຍນຳ ມາວິ່ງ ມານັ່ງຫຼິ້ນ ເຕັມໄປເບິດເລີຍ. ໂອ້ຍ ຕາສະອອນຄັກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຕາສະອອນບັກຄັກກະດໍເນາະ. กรุงเทพมหานครใจกลางเมืองมีสวนสาธารณะหลายที่มากพี่ๆ ฮิวใจอะ ฮิวใจมาก ເບິ່ງເດີ ເກຊິໃຫ້ມາເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງ คนที่มานั่งอะเต็มเลยค่ะ อันนี้เหยียบได้ไหมอะ ดูนะคะพี่ๆ เอ๋ย นี่ไม่ใช่ว่าแค่คนสองคนนะคะ แต่เขาแบบนิยมกันมานั่งแบบนี้เลยแหละ นี่ ป๊าด สถานที่เนาะ สถานที่นั่งเล่นของทุกคน เป็นที่สาธารณะ ไม่ว่าใครก็สามารถมานั่งได้นะคะ ไม่ใช่แค่ว่าคนไทยเนาะ คนต่างชาติ หรือว่าคนที่เข้ามาทำงานวันพักผ่อนเนี่ยค่ะ ก็สามารถมานั่งได้ใช่ไหมคะพี่ๆ ดีมาก สาวลาวประทับใจมาก อยากอยู่นานๆ แหละ มาแล้วก็ไม่อยากกลับแล้ว ป๊าด นี่เนาะทุกคน งามแฮง มาเดินมาเดินก็บ่ได้มีฮอดขี้เหงื่อ พื้นสะอาดกริบกริบเลย อันนี้เด้สะ ขยะรีไซเคิล แล้วก็ขยะทั่วไป อ๋อ ที่นี่ก็แบบมีแยกขยะด้วย รีไซเคิลก็คือเราสามารถนำไปแบบใช้ใหม่ได้ใช่ไหมคะ ดีอะ นี่เห็นกล้องอีกแล้ว อยู่ที่ประเทศไทยนะ ทางเดิน ทางไปนา ทางถนน รถ ก็ลาดยางหมดเลยนะคะ ดี ดีมาก ไม่รู้ว่าแบบว่ามูลค่าในการสร้างนี่เยอะมากขนาดไหนเนาะพี่ๆ เนาะ พัฒนาแล้วก็เจริญมากค่ะ <laughs> ดีอะ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่ๆ ค่ะ อยู่ในสวน ไปที่ไหนก็ประทับใจ แล้วก็อยากไปเดินเล่นตลอดเลย ไป พี่น้ำ กลับแล้วค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวก็จะไปต่อแล้ว ไปซื้อของกินนะคะ อันนี้นะก็ซื้อของกินก็เลยแวะมาเดินเล่นก่อน เพราะว่ายังไม่ค่ำเนาะ เดี๋ยวจะไปซื้อของกินมาทำกับข้าวตอนค่ำนะคะ ไป เด็กๆ ก็ขอตัวไปก่อนนะคะพี่ๆ ค่ะ ก็บอกเลยว่าดีแล้วก็ประทับใจสุดๆ เลย ถ้าใครได้มาเที่ยวประเทศไทย ยอมรับเลยว่าต้องหลงใหลแล้วก็ไม่อยากกลับแน่ <laughs> บ๊ายบายนะคะพี่ๆ ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณาช่องน้องเกสาวผู้ไทยนะคะ บ๊ายบาย